สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ วงเวียนใหญ่นะครับผมวันนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมาฝึก Ollie นะครับแล้วก็ขึ้นบล็อกอ่ามันคล่อง เอาแค่สองอย่างพอวันนี้แค่นั้นนะครับ Ollie ให้คล่องขึ้นบล็อกให้คล่องแค่นั้นพอนะครับเอาละเดี๋ยวมาชม กันดูว่าวันนี้จะทำได้หรือเปล่านะครับตามชมกันดูคุณ กำลังสุมหัว Ollie กันอยู่นะครับเนี่ย <laughs> อ่า จัดไป อ่ะ ครับตอนนี้ฝึก Ollie ได้มาสักพักแล้วนะครับ อยากบอกว่ามันไม่คืบหน้าเลยนะครับ มาลองดูแล้วกันเหมือนมันถอยหลังมานิดนึง อ่าไม่รู้จะพูดยังไงมันได้ซะงั้นนะครับคือฝึกมาต้องนานมันไม่ได้นะมันจะเบี้ยวอยู่นิดนึงนะครับอาการเดิม นะครับแต่ตอนนี้มันได้ซะงั้น เออ เดี๋ยวลองไปขึ้นบล็อกดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เรามาดูว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า ว้าว ตอนนี้คือขึ้นได้บ้างนิดหน่อยนะครับแล้วมันยังยังอยู่ แต่ช่างมันนะครับค่อยๆฝึกไปพอลอง ห้าสิบ ห้าสิบ ดูเผื่อมันฟุกได้บ้างนะครับ จัดไป โอเคเดี๋ยวขอไปฝึกสักแป๊บนึงนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ อยากอยากได้มากสักครู่หนึ่ง ตอนนี้คือ พักการเล่นสเก็ตนะครับเพราะว่าน็อต น็อตยึดทักมันหลุดนะครับ เล่นไม่ได้ต้องหยุดนะครับเดี๋ยวรอใคร สักคนหนึ่งเอาแททูมาเผื่อจะได้เล่นต่อนะครับไม่งั้นก็คงจบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวรออีกสักครู่นะ ระหว่างรอตอนนี้อาจจะไม่ได้เล่นเดี๋ยว ไปถ่ายคนอื่นเล่นดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ได้เล่นนะครับจะไป ตอนนี้ได้ที่ไข่แล้วนะครับผมพี่กันนั่นเองนะครับพี่กันเอาที่ไข่มาด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวจะฝึก ห้าสิบ ห้าสิบ ต่อนะครับผม
อะไรหลุด
น็อต น็อตมันหลุด เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับพี่กันเสียงจริงตัวจริงนะครับคนที่สอน Ollie นะครับผมพี่กันโชว์หน้าหน่อยพี่กัน ไม่อยากเห็นกันเอคนนี้เองนะครับ เจอได้เจอแกได้กินลูกชิ้นพี่กันนี่เล่นอ่าสเก็ตมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดเป็นไง
แต่ว่าก็มีแบบไปเล่นนู่นมั่งไปเล่นในนี่มั่งด้วยครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ บ้างไปทำอย่างอื่นบ้าง
อ๋อเล่นเป็นเล่นอย่างอื่นด้วยทำอย่างอื่นด้วย ยอดสุดยอดตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้จะกลับแล้วครับมีเรื่องอยากจะบอกเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับพี่น้อง เอ่อขึ้นบล็อก ห้าสิบ ห้าสิบ ลงได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่คล่องเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ เย้ สองรอบติดเลยนะครับ ตอนซ้อมนี่ไม่เคยได้แบบนี้เลยนะ วันนี้แบบสุดยอดมากๆนะครับ level up อีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็คง กลับแล้วนะครับเอาไว้เจอกันในวิดีโอหน้า น่าจะฝึก fifty fifty แหละมันแบบ มันมากๆในช่วงนี้เดี๋ยวคงฝึกอีกหน่อยนึงแล้วก็กลับแล้ว โคตรจะมันนะบ๊ายบายอย่าลืมชีวิตกันแล้วเอาไปใช้ซะบ๊ายบายครับผม